แต่คนพวกนี้เท่าที่ผมเห็นออกกันมาเย้ยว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 เนี่ย หัวเครื่องนี่เขากอดกันแล้วเขาพร้อมที่จะให้ประเทศนี้เดินไป แต่หางเครื่องยังมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ตกค้างอยู่ จึงออกมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวนั่งด่าคุณทักษิณนั่งด่าเพื่อไทยนั่งด่าคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ทุกวันนี้ซึ่งผมมองเลยว่า ไม่สามารถที่จะสร้างแรงกระเพื่อมอะไรใหญ่โตชนิดที่คือเท่าที่ผมอยู่กับการเมืองมาแล้วก็เห็นแบบนี้ ผมยังไม่มองยังมองไม่เห็นเลยว่ามันร้อนแรงอะไรขนาดนั้น เป็นเพียงที่สื่อเนี่ยปั่นกันขึ้นมาให้เห็นว่ามันร้อน เรื่องหัวสวก็ดีหรือแดงน้ำเงินน้ำเงินแดงรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องการปรับครมครมเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยผมเห็นว่าเป็นเรื่องกลไกตามปกติ เอาละมาดูการเมืองภายนอกเนี่ยนะ คือคนเนี่ยไปมองกันเลยว่าโอ้โหเนี่ยการเมืองนอกถนนคนที่ไม่ชอบคุณทักษิณโกรธเกลียดอาฆาตมาตร้ายเนี่ยมองดูแล้วมันสร้างกระแสมองดูเหมือนกับโอ้โหมันแรงนะ ผมนั่งดูแล้ว การเมืองถ้ามันจะแรงจนกระทั่งคนมองไปจนกระทั่งการปฏิวัติ มันจะต้องเป็นลักษณะที่มีการชุมนุมกันเหมือนสมัยของเสื้อเหลืองเอาละหรือไม่งั้นก็เหมือนกับสมัยกปปส แต่ตอนนี้ ผมยังไม่เห็นมีอะไรเลย ที่มันมีประเด็นมีอะไรที่มันจะรุนแรง มันเป็นเพียงแต่ของคนที่อารมณ์ตกค้าง ตกค้างจากความโกรธความเกลียดคุณทักษิณ เพราะจริงๆเนี่ย คนเนี่ย ที่เป็นคนที่ฉกาจฉกรรจ์ในการฟัดกับคุณทักษิณเลยนะ ก็คือคณะปฏิวัติ พลเอกประยุทธ์นะฮะพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะ เป็นคนที่ล้มคุณทักษิณ เขาก็ไปร่วมมือกับคุณทักษิณ ในการตั้งรัฐบาลด้วยกันกปปส โอ้โหต้องถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะเนี่ยเป็นการชุมนุมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ก็ไปร่วมไม้ร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยและก็คุณทักษิณ ประชาธิปัตย์ คุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้เลย ที่จะมาร่วมไม้ร่วมมือผีไม่เผาเงาไม่เหยียบวันนี้ก็มาร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณ คนระดับตัวพ่อ ตัวพ่อ เขาเลิกแล้วเขาไม่ต้องการให้บ้านเมืองเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งอยู่กับความขัดแย้งเนี่ยมายี่สิบปี แต่มันยังมีบางคนเนี่ย ที่เป็นผมถือว่าเป็นระดับหางเครื่องนะ มันไม่ใช่ระดับหัวเครื่อง หัวเครื่องนี่เขากอดกันแล้วเขาพร้อมที่จะให้ประเทศนี้เดินไป แต่หางเครื่องยังมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ตกค้างอยู่ จึงออกมาเย้วเย้วเย้วนั่งด่าคุณทักษิณนั่งด่าเพื่อไทยนั่งด่าคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ทุกวันนี้ซึ่งผมมองเลยว่า ไม่สามารถที่จะสร้างแรงกระเพื่อมอะไรใหญ่โตชนิดที่ก่อให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหารได้ เดี๋ยวก่อนที่จะตอบคำถามนี้ ผมเคยถามพรรคพวกผมเพราะผมนี่เป็นถือว่าระดับแกนนำคนหนึ่งนะในการที่ต่อต้านขับไล่แล้วก็พูดง่ายๆว่าไม่เอาคุณทักษิณในสภาผมก็ระดับ นำละ นอกสภาผมก็ทำรายการ ต่อสู้กับคุณทักษิณอย่างรุนแรง พอผมไม่เห็น พรรคพวกกันว่าเอ๊ะทำไมมันไม่จบวะ ระดับแกนนำเขาจบกันแล้วเขาเลิกกันแล้ว คุณจะมามัวทำอย่างนี้อยู่ทำไมบ้านเมืองเนี่ยมันอยู่กันด้วยความโกรธความเกลียดความอาฆาตมาตร้ายแล้วมันจะไปไหนวะ ควรจะเลิกตกลงผมถามพรรคพวกผม ที่ถามจริงๆมึงจะเอาสีอะไร สีแดงมึงเอาไหม ไม่เอา สีส้มมึงเอาไหม ไม่เอา อ้าวเมื่อกระดานการเมืองมันมีสีส้มกับสีแดง สีน้ำเงินมึงเอาไหม สีน้ำเงินก็ไม่เอา เอาแล้วตกลงมึงจะเอาสีอะไร มันก็ไม่ตอบแต่ก็พูดออมแอมออมแอมต้องการคนดี อ้าวแล้วคนดีอ่ะ มันจะมายังไงมันคือใคร มึงจะเอาสีเขียวใช่ไหม ก็ไม่ได้ตอบ แต่คนพวกนี้เท่าที่ผมเห็นออกกันมาเย้ยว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 เนี่ย ตกลงคนพวกนี้ถ้าให้ผมพูดแบบเต็มปากเต็มคำเลยว่าไม่เอากระดานการเมืองในขณะนี้ซึ่งเป็นประชาธิปไตยเนี่ยสักสี ผมเลยบอกไอ้พวกนี้ ต้องการสีเขียว และตัวเองเนี่ยจะได้เข้ามามีบทบาททางการเมือง แต่ถ้าจะเอาในระบอบประชาธิปไตยที่เขามีอยู่ปัจจุบัน คนพวกนี้ยังไงยังไงก็ไม่มีทางที่จะได้เข้ามาในระบอบ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการเมืองในขณะนี้ที่เราดูว่ามันรุนแรงนู่นนี่มันมาจากความโกรธความเกลียดความอาฆาตมาตร้ายคุณทักษิณแต่ในสภา
อืม
เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงนอกสภาในสภาไม่มีอะไรกันแม้แต่จะเป็นสีน้ำเงินสีแดงผมก็ยังมองว่าเป็นเรื่องปกติทางการเมืองและยังไงยังไงเนี่ย ทั้งสองสีนี้ต้องประนอมอำนาจไปด้วยกันสีน้ำเงินไม่มีทางที่จะขี่สีแดงได้ สีน้ำเงินมีอยู่เจ็ดสิบ วันนี้นะ ไล่สีน้ำเงินออกไปก็ได้หรือสีน้ำเงินไม่พอใจถอนตัวออกไปก็ได้ สภาก็ยังมีสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบก็เกินกึ่งหนึ่งอ่ะเพราะสสตอนนี้มีไม่ถึงห้าร้อย
ไม่ถึงห้าร้อยฮะ
เพราะฉะนั้นเกินกึ่ง ก็ดึงพลังประชารัฐ หรือดึงเสียงพรรคเล็กพรรคน้อยที่คุณธรรมนัสไปรวมเพิ่มอะไรมา รวมๆแล้วผมก็มองว่า ประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ เขาก็อยู่ได้สบายโดยไม่มีภูมิใจไทย เพียงแต่ว่าภูมิใจไทยออกไปแล้วตัวเองจะไปอยู่ไหน จะไปลอยเท้งเต้งอยู่กับใครเพราะจะไปอยู่กับสีส้มก็อยู่ยาก และจะไปลอยอยู่เพื่อไปเป็นฝ่ายค้านผมว่าก็ลำบากดังนั้นผมจึงยืนยันว่า สีแดงเท่านั้นขี่สีน้ำเงินสีน้ำเงินไม่มีทางที่จะขี่ สีแดงได้เลยครับ ไม่ได้ให้ร้อยห้าสิบนะ ให้สีน้ำเงินเป็นสวสองร้อยเลย สองร้อยเสียงเนี่ยถ้าไม่มีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรีเสียแล้ว ไม่มีอะไรอ่ะ ผมยืนยันได้เลย ว่าไม่มีอะไรจริงๆเพราะกฎหมายทุกฉบับถ้าสีน้ำเงินซึ่งเป็นสวบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ซึ่งโดยหลักความเป็นจริงผมก็เป็นมาแล้วนะมันไม่มีทางจะทำอย่างนั้นได้หรอกสมมุติว่าเราเป็นสวพอกฎหมายรัฐบาลมาแล้วซึ่งมันก็มาจากภูมิใจไทยด้วยนั่นแหละแล้วบอกไม่เอาไม่เอาสวก็อยู่ยากสวก็ลำบากซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เอา สมมุติว่าบอกว่าเฮ้ยกฎหมายสำคัญสำคัญ อ่าหรืองบประมงงบประมาณอะไรก็แล้วแต่สรุปแล้ว กฎหมายในที่สุดถ้าสสเขายืนยันสวก็ไม่ได้มีอะไรอันนี้พูดถึงกฎหมาย ทีนี้มาพูดถึงองค์กรอิสระ โอเค ต้องยอมรับว่า องค์กรอิสระเนี่ยไม่ได้สมัครกับสวโดยตรง
ครับ
เขาจะต้องมีกรรมการสรรหามาก่อนซึ่งกรรมการสรรหาเนี่ยเขาก็ต้องพยายามสรรหาบุคคลต่างๆทั้งหมดรวมทั้งใครจะสมัครยังไงก็แล้วแต่ผมว่ามันผ่านจากประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญบุคคลที่ผู้
องค์ประกอบ
หลากหลายที่เขากรองมาแล้ว
อ่า ครับ
เพียงแต่เอามาให้สวเนี่ยสแตมป์ แต่แน่นอนเวลาคนอยากจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปปชกกตเฮ้ยมีชื่อผ่านการสรรหามาแล้วมันก็วิ่ง ทีนี้วิ่งวิ่งไปที่ไหนก็อาจจะวิ่งไปที่สีน้ำเงิน ก็แปลว่าอาจจะไปอยู่กับซุ้มสีน้ำเงินหรือเป็นคนของสีน้ำเงินหรือไปหาเสียงกับสีน้ำเงินหรือสมัยก่อนอาจจะไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรซึ่งเราพูดกันนะแต่แท้ที่จริงเท่าที่ผมเคยโหวตกับคนพวกนี้ในตำแหน่งเหล่านี้มาโดยตลอด ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ความเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เท่าที่ผมเห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรหรืออะไรใครยังไงก็แล้วแต่ที่เราเคยเห็นหรือเราเคยรับรู้มา มันไม่สามารถที่จะตัดสินว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินแล้วต้องชนะหมด สีแดงแล้วต้องแพ้หมด
The dangerous
สีส้มก็ต้องแพ้หมด
groups that we're dealing with now.
ทั้งหมดเป็นตุลาการก็ดีกกต.ก็ดีปปช.ก็ดี มันต้องตัดสินไปตามพยานหลักฐาน แต่ถ้าคุณบอกเล่นเอาสีน้ำเงินแล้วยังไงเล่นพวกนะ วันหนึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลรัฐธรรมนูญก็โดนเผากกต.ก็อยู่ยากปปช.ก็หายนะ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรมันจะผ่านจากสวสีอะไรยังไงผมเชื่อว่า คนที่มาดำรงตำแหน่งเหล่านี้ มันจะต้องไม่ เอียงกระเทเล่หรือมีอคติเต็มตัวหรือไม่งั้นก็บอกจะตัดสินให้ภูมิใจไทยแบบ ที่คนเขากล่าวอ้างกันซึ่งเป็นไปไม่ได้